RPG Dragon Spira เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว RPG Dragon Spira เป็นเกมแนวสวมบทบาทแบบแฟนตาซีสุดตื่นเต้นที่จะพาผู้เล่นดำดิ่งสู่โลก จินตนาการอันกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัย ที่เข้มข้น และระบบเกมเล่นที่ลุ่มลึกผู้เล่นจะได้สร้าง และพัฒนาตัวละครของตัวเองผ่านระบบเลเวลอัพที่ออกแบบมาอย่างดี ให้สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับแต่งสไตล์การเล่นได้อย่างอิสระระบบการต่อสู้ของเกมนี้อาจเป็นได้ทั้งแบบ Turn-based Class Classic ที่ให้เวลาวางแผนอย่างรอบคอบหรือแบบเรียลไทม์ที่ตื่นเต้นเร้าใจ โดยมีศัตรูมากมาย ทั้งมนุษย์ มอนสเตอร์ และหมอ อังกรอลังการรอให้ได้พิชิตโลกของเกมถูกออกแบบมาให้ได้สำรวจอย่างอิสระ พร้อมกับเควสมากมาย ทั้งเนื้อเรื่องหลักและที่ช่วยเติมเต็มเรื่องราว และโลกรอบข้างจะได้สนุกกับการเก็บสะสมไอเทมต่างๆ ทั้งอาวุธทรงพลังชุดเกราะแวววาว และเวทมนต์อันน่าทึ่งที่จะช่วยปรับปรุง และกำหนดสไตล์การเล่นเฉพาะตัวเกม ยังมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอเช่น ล่าสุดที่มีการเพิ่มเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ทำให้จากทั่วโลกสามารถเพลิดเพลินไปด้วยกันอย่างไรก็ตามเกมนี้มีโฆษณาบางส่วน และตัวเลือกการซื้อในแอปที่ช่วยให้สามารถเสริมประสบการณ์การเล่น และได้ดียิ่งขึ้นแต่ก็ยังคงรักษาความสมดุลไว้ได้ดีสำหรับที่ต้องการเล่นแบบไม่เสียเงิน